ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พลอยพามาสวยวันนี้เรามาไขข้อข้องใจในหัวข้อเรื่อง หลังศัลยกรรมมาแล้วสามารถทานวิตามินหรืออาหารเสริมได้เมื่อไหร่ค่ะ ตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ ก่อนที่เราจะทำศัลยกรรมนะคะ เราควรจะงดอาหารเสริม งดวิตามินนะคะ ก่อนทำการผ่าตัดอย่างน้อย 1 เดือนค่ะ แล้วหลังศัลยกรรมนะคะ เรายิ่งต้องดูแลอาหารการกินเนี่ยมากเป็นพิเศษเลยถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีคำถามว่าแล้วเราเนี่ยสามารถกลับมาทานอาหารเสริมหรือวิตามินได้เมื่อไหร่ เพราะว่าอาหารเสริมหรือวิตามินบางประเภทนะคะ รวมไปถึงยาแอสไพรินที่จะสามารถทำให้แผลของเรานะคะ เกิดการอักเสบนะคะ การบวม การช้ำนะคะ เพราะว่าแรงสูบฉีดของเลือดของเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราควรงดทานอาหารเสริมนะคะ วิตามินเนี่ยอย่างน้อย 1 เดือนเช่นกันค่ะ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเอเชียตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับศัลยกรรมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลย ไว้พลอยจะมาตอบค่ะ